สวัสดีครับ ผมนาย pottawat วานิชพิพัฒน์นะครับ รหัส ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกสามสองศูนย์ศูนย์ นะครับ วันนี้จะมาทำส่วนประกอบช่วงล้อหน้าของจักรยานนะครับ เลือก Assembly นะครับ
ขั้นแรกนะครับทำการนะครับเลือกนะครับชิ้นส่วนของจักรยานก่อนนะครับ ขั้นแรกนะครับเราเลือกแฮนด์จักรยานมาก่อนนะครับ ปรับแฮนด์จักรยานนะครับ ให้อยู่นะครับ move component นะครับ ปรับแฮนด์ของเรานะครับ ให้อยู่กึ่งกลางก่อนนะครับ ก็คือเริ่มแรกนะครับ แฮนด์จักรยานของเรานะครับ เราจะทำการนะครับ float ก่อนนะครับ แล้วทำการ move component นะครับ เลือก to x y position นะครับ กดที่ชิ้นส่วนนะครับ แล้ว apply นะครับ จะได้อยู่แกนกลางนะครับ กดถูกต้องนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการ fix นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะทำการเรียกชิ้นงานนะครับ คือกริบมือจับนะครับ ทำการเรียกกริบมือจับมาสองอันนะครับ ขั้นแรกนะครับ คลิกที่กริบมือจับแล้ว control นะครับ ที่ชิ้นงานสองชิ้นนี้ที่เราจะทำการติดกันนะครับ กด mate กันนะครับ มันจะทำการ concentric แล้วกดกลับด้านนะครับ หลังจากนั้นนะครับ กดถูกต้องนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เลื่อนนะครับ อันนี้นะครับ เราจะทำการสวมนะครับ เข้าไปนะครับ ก็กดที่ผิวด้านในนะครับ ถ้าเราต้องการสวมให้พอดีกับส่วนไหน แล้วก็คลิกที่ส่วนนั้นนะครับ อันนี้จะเลือกผิวส่วนนี้นะครับ คือผิวนี้นะครับ มันก็จะทำการสวมให้เราอัตโนมัตินะครับ กดโอเคนะครับ อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ระหว่างชิ้นนี้นะครับ กับชิ้นนี้นะครับ ก็ทำการเมทกันนะครับ หลังจากนั้นเลื่อนนะครับ ทำการนะครับคลิกที่ผิวด้านในนะครับ แล้วก็คลิกที่ผิวนี้นะครับ มันก็จะทำการเมทกันนะครับ กดโอเคนะครับ <coughs> เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ได้ส่วนของแฮนด์นะครับ ส่วนต่อไปนะครับ เป็นส่วนของคอจักรยานนะครับ เรียกคอจักรยานออกมานะครับ เรียกมาหนึ่งชิ้นนะครับ เราจะทำการสวมคอจักรยานนะครับ ไปที่ชิ้นนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่แผ่นนี้นะครับ และแผ่นนี้นะครับ เลือกเมทกันนะครับ ให้เมทเนี่ย concentric กันนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ mate concentric แล้วนะครับ แต่สังเกตทิศทางนะ ทิศทางมันยังไม่ได้นะครับ เราทำการนะครับ เลื่อนทิศทางนะครับ ก็คือ เราจะทำการนะครับ ทิศทางนะครับ ก็คือส่วน ของผิวนะครับ ที่เราจะทำการสวมเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ เอาใหม่นะครับทำการ mate ใหม่นะครับ โดยการ mate ที่ right plane ของแฮนด์และของคอนะครับ right plane ของแฮนด์นะครับ และ right plane ของคอจักรยานนะครับ ทำการ mate กันนะครับ โอเคนะครับ กดโอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ แต่มันยังสามารถเลื่อนได้อยู่นะครับ ยังสามารถหมุนได้นะครับ เราจะทำการให้หมุนไม่ได้นะครับ ก็คือเราจะทำการนะครับ กดที่ top plane นะครับ ของคอจักรยานนะครับ และ top plane ของแฮนด์จักรยานนะครับ ให้มัน parallel กันนะครับ อ่า ถ้า parallel กันแล้วนะครับ มัน ตัวส่วนของตัวนี้นะครับ จะไม่สามารถขยับไปได้นะครับ ทำคอจักรยานเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นส่วนนะครับของ แกนคอหมุนนะครับดึงแกนคอหมุนมาหนึ่งแกนนะครับ ทำการ mate กันเหมือนเดิมนะครับ ขั้นแรกนะครับ คลิกที่ผิวด้านในนะครับ กด Control คลิกที่ผิวนี้นะครับ กด mate นะครับ มันก็จะ concentric กันนะครับ กดเครื่องหมายถูกต้องนะครับ หลังจากนั้นนะครับ กดที่ผิวนี้นะครับ และผิวของด้านนี้นะครับ สักครู่นะครับ ย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ เปลี่ยนผิวนะครับ เป็นผิวนะครับ เป็นผิวด้านในนี้นะครับ กับผิวของส่วนนี้นะครับ กด mate นะครับ อ่า มันจะทำการ confidence ให้เองโดยอัตโนมัตินะครับ โอเคไหมครับ ก็กดเครื่องหมายถูกต้องนะครับ เราก็จะได้ส่วนของ ก้านมาแล้วคอ คอนะครับ คอแล้วก็แกนคอหมุนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตัวต่อไปนะครับ เป็นตัวประคองหน้านะครับ อ๋อ โอเคครับ ตัวประคองหน้านะครับ ดึงตัวประคองหน้าออกมานะครับ ทำการนะครับ ทำเหมือนเดิมครับ คือคลิกที่ผิวนี้และผิวนี้นะครับ ทำการเมทกันนะครับ ผิวนี้นะครับ และผิวนี้นะครับ ทำการเมทกันนะครับ กดถูกต้องนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เลื่อนนี้ลงมานะครับ อาจจะยังหมุนได้อยู่นะครับ เลื่อนนี้ลงมานะครับ ทำการนะครับ กดที่ผิวนี้นะครับ และผิวด้านในนะครับ ให้ confidence กันนะครับ เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตัวนี้นะครับยังสามารถหมุนได้อยู่นะครับ ทำเอ่อ top plane นะครับ ของ ของตัวประคองหน้านะครับ top plane นะครับ อ๋อ right นะครับ right plane ของตัวประคองหน้านะครับ กับ right plane นะครับ ของแฮนด์จักรยานนะครับ ให้มัน parallel กันนะครับ กดถูกต้องนะครับ เท่านี้นะครับ ตัวนี้ก็จะหมุนไม่ได้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะทำการใส่นะครับ ตัวของตะเกียบหน้านะครับ ลากตะเกียบหน้าออกมานะครับ สองตัวนะครับ ตะเกียบหน้าอันแรกนะครับ กดที่ผิวนี้นะครับ และผิวด้านนี้นะครับ กดเมจกันนะครับ ถูกต้องนะครับ มันยังเลื่อนได้อยู่ถูกไหมครับ แต่เราจะทำการนะครับ คลิกที่ผิวนี้นะครับ และส่วนของผิวนี้นะครับ ให้ tangent กันนะครับ กดโอเคนะครับ ชิ้นนี้ทำเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนของนี้นะครับ และส่วนของผิวในนี้นะครับ ให้ concentric นะครับ หลังจากนั้นนะครับ กดที่ผิวนี้นะครับ ผิวนี้นะครับ แล้วก็ผิวของส่วนนี้นะครับทำการนะครับ tangent กันเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะทำการนะครับ ใส่สปริงนะครับ โอเคนะครับโอเคนะครับ ทำการหมุนตัวนี้นิดนึงนะครับ ให้มันไปทางทิศทางเดียวกันนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราค่อยทำต่อไปนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ เราทำการใส่สปริงนะครับ เลือกสปริงออกมานะครับ ออกมาสองอันนะครับ ทำการนะครับ mate สปริงนะครับ โดยการคลิกที่ตัวนี้นะครับ และ control ที่ผิวนี้นะครับ กด mate กันนะครับ กดกลับทิศนะครับ มันก็จะทำการใส่เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตัว tangent นะครับ ตอนนี้สปริงเรายังเลื่อนได้อยู่ถูกไหมครับ กดที่ผิวนี้นะครับ และผิวนี้นะครับ ให้มันนะครับ คอน tangent กันนะครับ กดโอเคนะครับ อ๋อ ตอนนี้สปริงมันยังลึกเข้าไปอยู่นะครับ โอเคนะครับ พยายามทำให้ผิวของสปริงนะครับ แก้ไขนิดนึงนะครับ เลือกที่ตัวนี้นะครับ View Mate นะครับ ทำการลบ tangent ตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ โอเคนะครับ สักครู่นะครับ ทำการลบ tangent ก่อนนะครับ ทำไมนะครับ <coughs> สปริงตัวนี้นะครับ เอาผิวผิวนี้นะครับ กับนี่นะครับ mate กันนะครับ โอเคนะครับ ทำการกลับทิศนะครับ เลื่อนเข้าไปได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ทำการนะครับ โอเคนะครับ ส่วนของนี้นะครับ และส่วนของนี้นะครับ โอเคนะครับ กดโอเคนะครับ สปริงอาจจะกินกันอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับ ที่ผิวนี้นะครับ และผิวนี้นะครับ ทำการนะครับกลับทิศของสปริงนะครับ ให้สปริงเนี่ยลึกเข้าไปนะครับ ถ้าสปริงยังไม่ได้ที่นะครับ ให้เราทำการนะครับ เลื่อนใหม่นะครับ เป็นตัวนี้และตัวนี้เมทกันนะครับ แล้วกลับกลับทิศนะครับ ลองดูนะครับ ตอนนี้มันยังไม่ได้ใช่ไหมครับ ทำการแก้สักครู่นะครับ โอเคครับ เอาใหม่นะครับ ทำการเมทกันใหม่นะครับ โอเคนะครับ กดกลับทิศนะครับ โอเคได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เลื่อนสปริงนะครับ ขึ้นไปนะครับ ให้สปริงนะครับ ส่วนของผิวนี้นะครับ และของผิวนี้นะครับ สักครู่นะครับ ผิวนี้นะครับ กับผิวนี้นะครับ เมทกันนะครับ โอเคนะครับ เทนเจนกันนะครับ แล้วก็ได้ผิวของสปริงแล้วนะครับ แก้ตัวนี้นิดนึงนะครับผม ตัวนี้เนี่ยสปริงอาจจะกินมาอยู่บ้างนะครับ ให้ทำการนะครับ ดูตัวนี้ใหม่นิดนึงนะครับ นี่ครับ วิวนะครับ ลบ tangent ออกก่อนนะครับ โอเคครับ ลบ tangent ออกก่อนนะครับ โอเคนะครับ ทำการเลือกสปริงนี้ใหม่ กดความสัมพันธ์ใหม่นะครับ เป็นตัวล่างนะครับ กับผิวนี้นะครับ ให้เมชกันนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นเลื่อนนะครับ ตัวนี้นะครับขึ้นมานะครับ ตอนนี้มันยังไม่ได้ที่ถูกไหมครับ เรากลับทิศมันนะครับ โอเคนะครับ สักครู่นะครับ โอเคนะครับ กดใหม่นะครับ เมชกันนะครับ กดกลับทิศทางนะครับ กดกลับทิศนะครับ ใหม่นะครับ ตัวนี้เมทกันนะครับ ถ้าไม่ได้นะครับ กดกลับทิศนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ เลือกนะครับ ผิวด้านบนนะครับ กดถูกต้องนะครับ เลือกผิวด้านบนนะครับ กับส่วนนี้นะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ กดโอเคนะครับ กดโอเคนะครับ แล้วก็ได้สปริงนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการใส่ เอ่อ นัทนะครับ โดยการเลือกนะครับ ตัวนี้นะครับ เราไปที่ Toolbox นะครับ ซึ่ง Toolbox นี่กด Add นะครับ เข้าไปนะครับ Toolbox ก็จะโผล่ขึ้นมา แล้วเลือกของดินนะครับ เลือกนัทนะครับ เลือกเลือกเป็น เอ่อ hex nut torque five pitch นะครับ แล้วเลือกตัวนี้ออกมานะครับ เอ็ม สิบสี่ นะครับ กดถูกต้องนะครับ ใช้สองตัวนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เลือกเหมือนเดิมครับ คือเลือกที่ผิวนี้นะครับ และผิวของนี้นะครับ เมสกันนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ทำการนะครับ ผิวด้านนี้นะครับ และผิวด้านนี้นะครับ โอเคนะครับ กดกลับทิศนิดนึงครับผม โอเคนะครับ เราก็จะได้นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ทำเหมือนกันนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเลือกผิวนี้นะครับ กับผิวนี้นะครับ จากนั้นนะครับ กดโอเคนะครับ เลือกผิวด้านนี้นะครับ และผิวด้านล่างนี้นะครับ กดกลับทิศนิดนึงครับ โอเคนะครับ กดโอเคนะครับ เราก็จะได้นะครับ ใส่ที่ตัวนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ เลือกนะครับ ขึ้นไปเลือกนะครับที่โบว์นะครับ เลือกเป็นเอ่อ แล้วแต่เราจะเลือกเลยนะครับ แต่ผมนะครับขอเลือกเป็น เป็นตัวนี้แล้วกันครับ เป็น screw head นะครับ เลือกตัวนี้มานะครับ diameter สิบนะครับ ความยาว สามสิบ นะครับ กดถูกต้องนะครับ เลือกมาทั้งหมด สอง ชิ้นนะครับ อ๋อ เลือก เลือกมาชิ้นหนึ่งนะครับ ทำการนะครับ เหมือนเดิมนะครับ คือ mate กันนะครับ ให้ส่วนนี้นะครับ mate กันนั่นเองนะครับ โอเคไหมครับ กดถูกต้องนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เลือกผิวของน็อตนะครับ คือผิวด้านนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานิดนึงก็ได้ครับ แล้วก็ผิวของด้านในนะครับ คือผิวของอันนี้นะครับ ให้มัน confident กันนะครับ กดโอเคนะครับ แค่นี้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ใส่น็อตเรียบร้อย ต่อไปนะครับ ทำการนะครับ เรียกน็อตมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นขอเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ ขนาด diameter นะครับ แปด นะครับ สามสิบ สามสิบ โอเคนะครับ เลือกมาหนึ่งอันนะครับ กดทำการนะครับ เมทกันนะครับ ที่ผิวนี้และผิวนี้นะครับ โอเคนะครับ กลับหัวนิดนึงนะครับ อ่า เลื่อนนี้ลงมาหน่อยนะครับ กดโอเคนะครับ จากนั้นนะครับ กดที่ผิวของด้านบนตัวนี้นะครับ และผิวของด้านล่างตัวนี้นะครับ โอเคนะครับทำการสวมเรียบร้อยนะครับ กดโอเคนะครับ จากนั้นนะครับเราจะใส่ nut นะครับ เลือก nut อีกแล้วนะครับ ไปที่ hex nut นะครับ เลือก hex nut แบบ thin นะครับ เพราะว่า พื้นที่เหลือนิดเดียวเองนะครับ เอ็ม แปด นะครับ โอเคนะครับ กดโอเคนะครับ แล้วเลือกนะครับออกมาหนึ่งชิ้นนะครับ เลือกที่ผิวนะครับ ด้านนี้นะครับ ด้านในนี้นะครับ กับผิวตัวนี้นะครับ เมทกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เลื่อนลงมาได้นะครับ อ่า หลังจากนั้นนะครับ เลือกที่กดโอเคกันนะครับ เลือกที่ผิวนี้นะครับ และผิวด้านนี้นะครับ ผิวนะครับ โอเคนะครับ กดโอเคนะครับ เราก็ทำการใส่นัทเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะใส่ล้อจักรยานนะครับ เลือกนะครับ ล้อจักรยานนะครับ ตัวนี้นะครับ เลือกที่ล้อหน้านะครับ ล้อหน้าของจักรยานนะครับ หลังจากนั้นนะครับทำการครับหมุนตัวนี้นิดนึงนะครับ ให้ด้านนี้นะครับ ให้ตัวนี้นะครับ หมุนให้ตรงกันนะครับ ลักษณะของตัวนี้นะครับทำการหมุนนะครับโอเคนะครับ หมุนให้อยู่ในลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ คลิกที่ส่วนของขอบนี้นะครับ และขอบด้านบนนี้นะครับ กดเมทนะครับ อ่า แต่ไม่ต้อง confidence นะครับ แค่ concentric พอนะครับ โอเคนะครับ กดโอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับทำการนะครับ เลือกนะครับ Light Plane นะครับ Light Plane ของของพื้นผิวนะครับ Light Plane ของทั้งหมดนะครับ กับ Light Plane ของส่วนของล้อจักรยานนะครับ ส่วนของล้อหน้านะครับ ส่วนของล้อหน้านะครับ ก็คือ Light Plane ของล้อหน้านะครับ ให้นะครับ Confidence กันนะครับ กดโอเคนะครับ เราก็จะได้ล้อมาแล้วนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับทำการนะครับใส่ยางนะครับ เลือกยางนะครับ ยางล้อนะครับ อ๋อ ลืมปิดตัวนี้นะครับ เลือกยางล้อนะครับ ตัวนี้นะครับออกมาหนึ่งเส้นนะครับ คลิกที่เส้นโค้งไหนก็ได้ครับ สักเส้นหนึ่งนะครับ กับโค้งนี้นะครับ อ๋อทำการนะครับ เมทกันนะครับ เส้นโค้งไหนก็ได้นะครับทำการเมทกันนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เช่นเดิมครับ เลือก Light Plane นะครับ ของตัวนี้นะครับ และ Right plane ของ ยางนะครับ เรียบร้อยครับ แค่นี้นะครับ ยางเราก็จะใส่นะครับ ก็ได้เป็นส่วนหน้าจักรยานแล้วครับ ขอบคุณครับ